งอแงผัดงอแงงอแงผัดงอแง
กินโรตีกัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับทุกคนครับช่อง
ช่องโดโด้พาเที่ยว
ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย
ในช่อง YouTube นะครับ
ในช่องยูทูบ
อืม อ่ะ โดโด้คนละอัน เดี๋ยวเรากินรองท้องก่อน
ลองท้อง
นี่เพื่อนๆ เชฟโด้เข้าครัวเชฟโด้อะไร
โดเข้าครัว เข้าครัว
เชฟโด้เข้าครัวอีกแล้ว
ครัว
เอาแกะกินเลย
แกกินเลย
นี่ฮะ วางไว้ข้างหน้านี่ แต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันก็เลย
นะ เดี๋ยวครับ
ลองท้องกันด้วย
ครับไปครับ
โรตีเนาะ
ผม
โรตีอันวาชาชักฮะ
ครับครับ
แล้วก็ชาชักเนี่ย ลองท้องก่อน ไม่งั้น ถ้าไม่ลองท้องหรืออะไรพักนี้พี่โดโด้เขาเป็นวัยรุ่นฮะเขาหงุดหงิดง่าย หิวไปร้อนไปก็จะหงุดหงิด พ่อไก่ฮะ ไม่กิน ทำตัวอย่างแล้วให้เขาทำเอง ให้เขาเห็นเราทำอ่ะ แล้วก็ ให้เขาทำแบบเรา อย่ากินกระดาษเข้าไปนะ กินกระดาษเข้าไปนะ ทำดีๆ เปิดคลิปมา ข้าวของวางนี่ ก็จะเป็น เชฟโด้เข้าครัวเนาะโอเคไหม
ครับ
โอเคไหม เดี๋ยวเชฟโด้จะ
ครับ โด
เข้าครัว
เข้าครัว
ตั้งใจเรียนนะ
เนี่ยนะ
ตั้งใจไหม
นะครับ
บายบายแกๆฮะ เป็นวันทำงาน แต่ว่ายังไม่เปิดเทอมดีก็กลับบ้านเร็วได้ก็มา ฝึกพี่โดโด้ บทเรียน Autistic Life Skill นะครับเชฟโด้เข้าครัว ตามที่ เอฟ ซี ขอมา โดเราจะทำอะไรเนี่ย ผัดอะไร
ผัดงอแง
อืมโดชอบไหม
นะครับโดชอบไหม
ชอบไหม
นะครับ
อืมชอบผัดอะไร
งอแง
อืม เอาไหม
นะครับ
เอาอีกไหม
นะครับ
ขอคุณพ่อ
ขอโน่หน่อย
ขอโดโด้หน่อยอ่ะ
หน่อย มีสูง เอ้
ฝึกบ้าง อยากทานต้องขอ เพราะบางทีเพื่อนอาจจะเห็น ถ้าเกิดเขาหิวจัดๆอย่างเงี้ย เด็กออทิสติกเนี่ยเขาก็
โอ้
สัญชาตญาณดิบนะฮะเพื่อนๆ เขาไม่มีมารยาสาไถ หิวเขาก็ ออกอาการเลย ถ้าเขาไม่ต้องการเนี่ย ส่งให้เขาก็ไม่เอา เงินทองหยิบยื่นให้ไม่มีค่าสำหรับเขาฮะเนี่ยอารมณ์ดีเขาก็จะยิ้ม อารมณ์เสียเขาก็ เขาก็จะทำหน้าทำตาหงุดหงิด พออิ่มแล้วก็อารมณ์ดี อ่ะ กินอะไรชาแล้ว
ฉากครับ
ก็ที่ เอฟ ซี ขอมาครับ ผัดงอแง เอฟ ซี บอกว่าให้ครูตั๊กทำ ก็ได้ ครูตั๊กบอกง่ายไป เอาพี่เชฟโด้เข้าครัวแล้วกัน แล้วเดี๋ยววันหลัง อาจจะให้ครูตั๊กก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะ แต่เห็นว่ามันง่าย แล้วก็เป็นเมนูที่พี่โดโด้ชอบด้วยครับ ตอนนี้อะไรที่เขาชอบเนี่ยจะเอามาทำ เขาจะได้ตั้งใจทำ แล้วก็ที่ผมแบบ อ่ะ ทำไมไม่กินข้าวเรียบร้อยก็ลองท้องหน่อย ให้เขามีอาการอยาก มีอาการหิวเพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้เขาลงมือทำไงฮะ วันนี้ผัดงอแงตามสูตรแล้ว เราแอบไปทานที่เพื่อนๆเห็นคลิปเราแอบไปทานที่ ฟู้ดแลนด์เนาะ
พูดแรง
แล้วเวลากินไม่เห็นเขาทำหรอกว่าตอนเขาผัดยังไง
ขับรถไฟฟ้ารถ
ไม่กล้าเข้าไป
ขับรถไฟ
วุ่นวายกับเขามากนักนะ เราก็มาค้นตู้เย็นดูเมื่อกี้แวะตลาดนะพอซื้อโรตีชาชักแล้วก็แวะตลาดไปซื้อ
อืมอืม ครับ
เส้นใหญ่มา เพราะว่าเส้นใหญ่เนี่ยมันเก็บไม่ได้มันต้องซื้อ
เรียบแง งอแง
เมื่อกี้ก็กะว่าถ้าเจอเส้นใหญ่ก็ทำไม่เจอเส้นใหญ่ก็ไม่ทำ เราจะทำด้วยเส้นใหญ่ในผัดงอแงเขาก็มีกุ้งแห้ง
งานปะ
แต่ที่ดูกุ้งแห้งเขาจะตัวเล็กๆเนาะแต่นี่ตัวใหญ่หน่อยเดี๋ยวอาจจะหั่นนิดๆแล้วก็เพื่อจะทอดให้มันกรอบๆแล้วเขาก็จะมีกุนเชียงเนี่ยกุนเชียงมีอยู่แล้ว ในบ้านกุนเชียงอุดร
อุดร
ก็หั่นลูกเต๋าแล้วก็ทอด เต้าหู้ในบ้านก็มีอยู่แล้ว
อุดรอุดร
แต่วันวางอยู่ในตู้เย็นนานแล้ว เอามาพิสูจน์แล้ว ก็ก็น่าจะพอใช้ได้แต่เดี๋ยวจะหั่นฮะไม่ไม่ได้ใช้หมดหรอก จะหั่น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  ขอบเกราะขอบขอบเนี่ยที่เขาดู เอ่อมันเก็บไว้มันก็ดูสีไม่สวยละ แต่ดมกลิ่นแล้วก็โอเค ไม่ได้เสียหายอะไรก็จะใช้หั่น แล้วก็ เป็นลูกเต๋าเหมือนกันสองอันนี้แล้วก็ทอดรอไว้ แต่ผัดงอแงเนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าเสน่ห์เขาเนี่ยมันอยู่ที่ ผัดให้หอมกระทะไหม้อะ แต่ว่า เชฟโด้เข้าครัวหรือว่าครัวของบ้านโดโด้พาเที่ยวเนี่ยคงไม่เหมาะกับ แล้วเราก็ไม่มีกระทะเหล็กอะเนาะ มีแต่ใบใหญ่สุดก็ที่เพื่อนๆเห็นน่ะกระทะที่มันไม่ติดอะ ตอนนี้จะทำยังไงให้เส้นมันหอมจะผัดให้เส้นหอม ในตู้เย็นผมมีเบคอนอยู่เบคอนเนี่ยเหลือจากที่วันก่อนทำอะไรล่ะ ผัด โดเชฟโดเข้าครัวผัดโกยซีหมี่แล้วโรยหน้าอันนี้ก็จะเหมือนกันฮะ ผัดงอแงเขาจะมีโรยโรยเอ่อของกรอบก็มีสามอย่างเราจะเพิ่มอีกอย่างนึงก็คือเจ้าเบคอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทอดจนกรอบจนหอมเพื่อให้ได้น้ำมัน แล้วก็เวลาเอาเส้นไปผัดกับน้ำมันเบคอนมันก็จะหอม ใช่ไหมครับถ้าเราไม่สามารถที่จะควงกระทะไฟลุกโชนไม่งั้นควันมันจะขโมงโฉงเฉงแล้วไม่พี่โดโด้คงไม่สามารถ ก็จะเอาความหอมของน้ำมันเบคอนนี่แหละผัดเส้นให้หอม แล้วก็ตัวเบคอนที่มันกรอบเนี่ยก็เอาโรยเป็น สี่อย่างที่จะมีอยู่ในเจ้าผัดงอแง ผักเขาก็มีแค่นี้ฮะต้นหอมผักชีเขาก็ไม่ใส่นะเท่าที่ดูเนี่ย แต่ว่าเนี่ยก็ค้นตู้เย็นอีกส่วนมากก็วัตถุดิบก็มาจากในตู้เย็นทั้งนั้นเลย เนี่ยฮะมันมีใบ เหลืองๆก็เดี๋ยวเอาออกนะเดี๋ยวค่อยๆ ทำไปใจเย็นๆ
เย็น
ทำอะไรกับพี่โดโด้เรื่องใจเย็นๆชนแก้ว
ชนแก้ว
เดี๋ยวโดเชฟอะไร
เชฟโดเข้าครัว
ทำเมนู
ทำเมนู
ผัด
ผัดงอแง
โอเค โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูนะครับ พี่โดล้างมือครับ
พี่โดล้างมือ
อ่ะล้างมือเก่งมาก พอแล้วปิดน้ำโดมาเดี๋ยวมาจัดการเส้นเนี่ยดูพ่อเนี่ย คลี่คลี่เส้นทำงี้ ทำงี้
ทำนี้
ทำดิ ทำงี้ คลี่เส้นอ่ะ
มา
อ่าคลี่เส้นออก อืมอ่ะทำอีกไม่ให้มันติดกัน
อื
ม เอาล้าง ล้างอันนี้ล้างล้าง ล้าง ล้างระวัง
ล้างระวังนี้
ถือ
ถือ
อ่ะหั่นนะ
หั่นนะ
หั่นหั่นหั่น
การท่อง การท่อง
จืด
เทศไทย
อาหารเอง จืด โอเคยัง
ครับ
อ่ะ
เอามา
มือมือ อืม โอ้
ยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
อ่ะอ่ะอ่ะจับจับ
จับดี
ตรงนี้
อย่างนี้
ลองนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
อัพ
ตามมองนี่อย่าดูนิ้วไปมองกล้องทำไมล่ะ ที่อย่างนี้มองกล้อง
มองกล้อง
อืม
ลุง
โอเค พี่โลหั่น พี่โลหรือพ่อหั่น สามอย่างแล้วก็มีอันนี้แล้วก็มี กุ้งแห้งฮะเดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการทอดก็พร้อมแล้ว จะทอดพวกนี้ก่อนครับ อืม
อื
อ่า
ม
ถือไว้
คิว
เตรียมทอด
ต้องจัดวางแผนดี
อืมอืมต้องวางแผน
วางแผนดี
วางแผนดีๆอ่ะเอากุ้งมาใส่
วางแผนดีอืม อืม
เอากุ้งเอากุ้งใส่ใส่เบาๆใส่ช้าๆช้าๆอืมวางไว้
ไว้ ผมจัด เอาไว้
อืม อ่ะคนสิ อืม ทอดกุ้งก่อนครับ
อืมเดี๋ยวไป
ว่าจะเอาล้างก่อนนะแต่กลัวมันกระเด็นไงกลัวพี่โดโด้กลัว
อื ม กระเด็นกระเด็นกระดอน
เออใช่ พ่อเลยไม่ล้าง
อื ม
ไม่เป็นไรเนาะ ทอดก็คือให้หอมอะฮะ
หอม
ให้หอมตอนนี้เริ่มได้กลิ่นหอมแล้ว โน่หอมไหมหอมกุ้งไหม
เออหอมอ่ะ
สุกยัง
น้ำแอม อืม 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 อ่ะ อืม เออ อืมอ่ะเออ
อืมหอม
อ่าอืม
ผัดงอแงนี่ก็
อืม
ที่ความหอมอะฮะ นี่ ดอเต้าหู้มาใส่เอาเต้าหู้เต้าหู้มาใส่
มาไต่ มาไต่อืม
อ่าเต้าหู้ใส่ ใส่ ก็ถือ อืม <laughs> ยืนห่างเลยกลัวความร้อนพี่โด
ตามอง
ไหนดูกุ้งสิ
อื
กรอบไหมกรอบ
ม
อืม กรอบ แต่เค็ม
อืม
ลองชิมดูฮะว่ารสชาติเป็นไง
อืม
เราดูแล้วว่าเค็ม
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาปรุงก็ต้องระวังหน่อยกุ้งไม่ต้องใส่มากครับมันเค็ม เบาๆเบาๆเดี๋ยวหกเบาๆคนเบา
คนเบาๆเบาๆอืม
ๆกลัวใช่ไหมล่ะยืนห่างฮะใช่เบาๆเบาๆเบาๆอ่าเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันจะหก
ตัวเบาๆโอ้ คือว่า
ยิ้มไหมอยากร้องเพลงเหรอ
ระอืม
อยากร้องเพลงเหรอ
อืม
ยิ้มทำไมอ่ะ
อืม ระ อืม อืม
เหลืองๆประมาณนี้เนาะ
เดิน เดิน
กรอบ
เดิน
อืมโดนี่เขาเรียกอะไรเต้าอะไร
เต้าสิ
เต้าหู้
เต้าหู้
อืม
เต้าหู้เอ๊ะ
อยู่ในครัวอากาศร้อนหน่อยนะลูก
นอน เฮ้ย
จะกรอบไปไหม
เข้ามา
ร้อนนะร้อนนะ ร้อนนะ อืมเชฟต้องชิมอร่อยไหม
ครับ
อ่ะเอาเอากุนเชียงมาใส่
ไม่ใช่มาตาย
ใส่ช้าๆนะเบาๆเบาๆเบาๆกระเด็นกัน
เด็นกระดอน
เบาๆเบาๆ
เบา
สนุกใช่ไหมล่ะ
ละ
ชักจะไม่ค่อยกลัวแล้ว ปิดไฟ จะดำเกินอ่ะพอแล้วพอแล้ววาง โอ้กุนเชียงมันจะดำนะรีบเอาขึ้น ปิดไฟแล้ว กุนเชียงนี่ก็ก็พอพอสุกมาหน่อยนะ ใส่กุนเชียงเจ้านี้จะ ใส่น้ำตาลเยอะเปล่าลง น้ำมันแป๊บนึงดำเลย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อืม
พร้อมแล้ว
อ่ะ เอาอันนี้ใส่
นี่ใส่
ใส่กระทะ
ใส่กระทะ
อืม
เข้ามา
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันจากเบคอนนะครับ
นะฮะ
อะโดคน
ทุกคน
คน
อ่ะอืม
สนุกไหมชอบไหมเบาๆเบาๆทำเบาๆ เบา
เบาๆทำบุญ
ๆอ่ะ แมวขโมย
แมวขโมย
อ่ะร้องผัดไปด้วยสิ
ขโมยด้วยดิ
ร้องเพลง
ร้องเพลง
ก่อนคบ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ก่อนคบกับฉัน บอกกันว่าเลิกกับเขา วันนั้นของเรา อะไรมันก็เลยดูดี ไม่คิดไม่ฝัน ว่ามันจะเป็นแบบนี้
สวย
แล้วละสิ
เปิด
ดีก็ดีขโมย อ่าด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 า ดาดาดา ดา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  เมื่อรู้ อ่ะลองต่อสิ
อ่ะลองต่อดิหนึ่ง หนึ่งสอง
อ่ะแล้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามก่อนคบกับฉันบอกกันว่าเลิกกับเขา วันนั้นของเรา อะไรมันก็เลยดูดี ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นแบบนี้ สวยแล้วนะสิเปิดดีก็เดียวก็มอย เมื่อรู้กับเธอกับเขาว่าเลอเลอลา
ฉันก็ถูกกล่าวหา
ถ้าจะถูกกล่าวหาว่าเป็นแมวค่ะขโมยปลาทู ไม่เงาเท่านั้น ไม่เคยบอกกันให้รู้
ลูกผู้ชายอดสู้
ลูกผู้ชายอดสู้ อยู่ๆก็กลายเป็นแมว ถึงเป็นแมวก็ไม่ขโมยกินปลา ก็แห่แกปลาที่มาขโมยกินใจ ว่าโถเอ้ยน้องปลาที่มาจะทำที่แมวได้ถ้าจดจำเอาไว้ เสียใจปอเดอ โอะหะกันนะไม่เท่าไรแต่มันอายได้โดนเหยียดยางถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามถูกกล่าวหาว่าแมวขโมยถึงถึงเป็นแมวทำไมขโมยกินปลาบอกแห่แกปลาที่มาขโมยกินใจ ว่าโถเอ้ยน้องปลาที่มาจะทำที่แมวได้ถ้าจดจำเอาไว้ เสียใจบอเดออย่าบอกเอาไว้เพราะฉันไม่ใช่แมว แม
แมว
วเนี่
เมียวงา
ย ไว้แหวน
เอายังไม่เสร็จเลยเอา
เน่เน่
เร็ว
วอแม่อืมนาน
ตัว ให้มันกรอบให้มันกรอบ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาวางไว้
ชิมกุนเชียงสิ
อืม
ว่าเชฟเป็นไง ใช้ได้ไหมกุนเชียง ชิมสิ
ใช่ไหม
อืมใช้ได้แล้วครับ
โอเค
เราจะเอาไว้ไปโรย
โอเคดีๆอืมฉันจัดการวาง
โรยหน้า
อืม โอเค โอเค ดี
เชฟโดพร้อมยัง
เชฟโดพร้อมยัง
พร้อมจะผัดยัง
เอาแล้ว
พร้อมแล้วมา
นี่อืมนี่นี่นี่
นี่อ่ะไข่มาไข่ออกจากตู้เย็น
อืมอืมอืม อืมอืมเด้อ
ตอกไข่ใส่ถ้วยครับ
ต่อใครถึงไม่ต้อง
เรียบร้อย
ถึง
อ่าเปิดไฟเดี๋ยวรอกระทะร้อนก่อนครับ
โอเค มาครับ
ก็
ออกมา
น้ำมันจาก เบคอนนะฮะ กระทะร้อนแล้วไข่ลงไปเลยครับ
อืม
อืมโอ้เอาวางไว้ตรงนู้น
เอาวางไว้ตรงนี้อืม
เดี๋ยวรอก่อนอ่ะพี่โดมาสิ
โดมา
รอก่อนครับ
โดมาอืม
เดี๋ยวเพิ่งคนอย่าเพิ่งคน
อืม
อย่าเพิ่งคน
โดนะ
รอให้มันเซ็ตตัวก่อน
อืม
รอให้มันเซ็ตตัวก่อนครับ
นี่นะครับอืม เดี๋ยวเราขอบ
นี่จะผัดทีเดียวสามจานเลยนะฮะ
อาจารย์
น้ำมันนี่น้ำมันจาก เบคอนเลย
ไป อื ใส่ใส่ใส่ฟ้าอืมใส่แล้ว
อันนี้ต้องคนเองก่อนฮะเดี๋ยวให้พี่พี่โดโด้คนเดี๋ยวเละ
อืม ครับอืมครับเออ
เราต้องการให้ ไข่ เซ็ตตัวได้ที่
ต้น
อืม
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ผัดกินกันสามคนสามจานครับเพื่อน
อื มครับจ้า
ๆเราหยิบเส้นมาให้พ่อ
ไหมก็
ไม่ใช่เส้นเส้น
อืมจากก็
เราหยิบมาอ่ะใส่ใส่ใส่
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมเนี่ยเนี่ย
อืมเอาวางเอาไปวางไว้
อืม เอาไปวางไว้
อ่า
วางไว้
เออ
วางไว้ตรงนี้
เอาเส้นมาอีกเอาเส้นมาอีกเส้นมาอีก
อื ม
เอาเส้นใส่
วาง
อ่าใส่เชฟโดใส่อืม
จด
เอาจานไปวางไว้จานไปวางไว้
ไปวางไว้ วางไว้ตรงนี้
อันนี้ไฟเบาๆก่อนนะฮะ เอาเส้นมาอีก
วางไว้ตรงนี้
เส้นมาอีก อ่ากินสามคนใส่อืม
ไปวางไว้ตรงนี้ไปวางไว้ตรงนี้
เอาจานไปวางไว้ อืม โอ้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 
ดูในเออ
อืม นี่คือสามคนครับเพื่อนๆ
เออ อืม อ่ะ อืม
อันนี้ผัด
นั่นอัน
เรื่อยๆก่อนนะฮะเราไม่ได้ใช้กระทะ
อันนะ
ผัดให้แม่กินเนาะ
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เราไม่ได้ใช้กระทะไฟแรงๆอ่าเรากระทะเบาๆธรรมดา
แรงแรง อืม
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 ไหนได้ที่ยังไหนดูสิ ก็ทำผัดอะไรเนี่ย เรียกผัดอะไร
อืม
ผัดงออะไร
งงแง
ผัดงอแง
แง
แล้วเอากุนเชียงมาใส่
คุณเชียงมาตาย
ใส่ ใส่ใส่ไปเลยอืมเก่งมาก
เลย
สีกุนเชียง <laughs> นี่ใส่น้ำมันใส่ลงน้ำมันไปฟู่เดียวเนี่ยมันดำเร็วไม่รู้นะ
เออ จำ
เอาด้วยคน
โดน
มาแสดงฝีมือมั่ง เขาจะหาว่า พ่อทำไม่ฝีมือโดโด้
อืม
เบาๆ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 
เบา เบา ลงดิ
หอมละหอม
ลงเลย
กุนเชียงลงแล้วมันก็จะหอม
จับ
เดี๋ยวใจเย็น <laughs> อ่ะ เอา กุ้งแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกบอกกุ้งแห้งเอาเต้าหู้ อ่ะ
เดี๋ยวเลย
กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง กุ้งแห้งลง
นั่งลง
อ่า
อืมเอาเลย
จะอร่อยไหมเนี่ยกุ้งเค็มด้วยเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าปรุงเยอะฮะ
เอา นี่ จ้า จานต้องจานห้องจานต้องถึงจ้า
มันหอย อ่ะคนสิ อ่ะคน
อ่ะคนอ่ะคน รถเล่น
ซีอิ๊วขาว
ผิวขาว โอเค
อืม
หนู
น้ำตาล อ่ะคนสิ หอมละ เอานี่ลงสักนิดหน่อยก่อน อืม เดี๋ยวค่อยเหลือไว้โรยหน้าฮะ เสร็จยัง
แล้ว
เสร็จยัง
แล้ว
บอกคุณแม่มาเร็วๆเอาคุณแม่มาพอดีคุณแม่
แล้ว เอาดิ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออโดสวัสดีคุณแม่ยัง
สวัสดีครับ
เอามาดูคุณลูกทำอะไรอยู่นี่เนี่ยโดโด้ผัดอะไร
มาดู
โดผัดเลยอะไรให้คุณแม่ผัดงออะไร
ผักงอแงเอ๊ะ
อ่าคุณแม่ชิมซิชิมซิ
อ่ะเราได้ทำ
ยังไม่ทันชิม
อืม
อ่าเร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวมันจะไหม้อ่ะชิมก่อนปรุงไปหน่อยนึงละชิมดูซิ
แบบงอแง
อืม
ผัดงอแง
ครับจ๊ะ เป็นเซ่
อืมอร่อย
อืม
เป็นไงใช้ได้ยัง
เริ่ม
อ่าใช้ได้แล้วเอางั้น
อืม
อ่าคุณตักใส่สามจานโดเอาจานมาให้แม่
แม่
ตักใส่ให้เป็นสามจานแล้ว
ร้าน
โอ้ยโอ้ย
อันนี้
สามจานนั่นแหละสามจานเอาเอาเอาอันใหญ่เอาสามจานนั่นแหละเมื่อกี้เตรียมเตรียมไว้
อืม
ความไม่รู้
อ่าแล้วแต่คุณแม่หอมไหมล่ะคุณ
หอม
ฝีมือลูกชายเป็นไง
ร้านอันนี้อินเตอร์
ทำกันตั้งแต่เที่ยงเพิ่งเสร็จเนี่ย
พี่ก็พี่ก็บอกอินเตอร์
ร้านอันนี้อินเตอร์
อินเตอร์
อืม
ไม่ใช่ร้านป้านิ่งนี่แหละร้านป้านิ่งเขาไม่ทำป้านิ่งไม่มีเครื่อง
อืม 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 อืมกัน
เชฟอะไร
มันยันไป
โดเชฟอะไร
เอฟโดอืม
อ่ะสั่งตักสามจานคุณ คุณเอานี้โรย
อืม
อันนี้โรยหน้าอ่าอันนี้กรอบๆโรยหน้า
อืม มี มี
ให้โดโดเอาผักโรย
อืม
โดเอาผักโรย
โดตักตัก
ตักผักโรย
ตัก
ตักผักโรย
เอาเลยอืม
พอแล้วอ่าอ่าหนึ่งจานเอาไปไปวาง
ไปไปวาง
นี่มาถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ย
ไปดิ
อืม
น้ำน้ำ
ผัดอะไร
แม่จุก
ผัดอะไรโด
ผักงอแง
โอ้
ผัดงอแ
แม่จุก
เก่งแม่
ง
อืม
ให้คุณแม่กิน
นี่แม่ตัก
อืมมันทำไมอีก
อ่ะคุณตักไปเดี๋ยวไป
มันเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวไปทานกันโดไปวาง อืม โดครับโดมายกไปวาง
ว่า
โดมายกไปวางเดี๋ยวทานด้วยกันคุณแม่มาพอดีเลย
เอาพอดี
อ่ะ
แม่เราบอกว่าเอ๊ะแม่จะกินก๋วยจั๊บ
อืม
จั๊บเจ้าดัง
อันนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้โรย ชามเมื่อกี้ลืมโรยอันนี้นะ
นั่นของ
อันอันนี้เบคอนกรอบ
มันจะไม่
ของคุณแม่นี่แม่ไม่กินเบคอนแม่เบคอน
อืม
มันเป็นอย่างนี้ เหมือนจะไม่เข้าใจ
อืม
แปล
ผัดงอแง
จริงและจ้ำ
อ่าโดอ่าโรยผักโรยผัก อ่ะเดี๋ยวนี้ไปที่โต๊ะโดยกนี้ไป โดถือนี้ไปวางบนโต๊ะ
ครับ
อ่าโรยผักไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลยครับโรย อันนั้นเบคอนกรอบ
อืม
อ่ะโดโดนั่งเลย
ไป ก็นั่งเลย
ข้าวด้วยกัน แม่กลับมาได้ทานเลยเห็นไหม
แม่กลับมา
อ่าโอเคครับเก่งมากครับลูก
เห็นไหม สวัสดีคุณแม่ยังหอมคุณแม่ยัง
สวัสดีครับ
อ่าโอเค
หอมเนี่ยหน้าเป็นมันนะเข้าครัวมานั่งเลย
นั่นมัน มานั่งเลย
อ่ามาพี่โดคุณแม่มาทันเวลาพอดีเลย
มา ทันเวลา
ได้กินร้อนๆอาโดทานเลย
กินร้อนๆก็ต้องทานเลย
เป็นไงเขาเรียกว่าผัดอะไร
นะ
ผัดไงโดโด
สวัสดีครับ
ผัดงอ
โอเค
เชฟอะไร
เชฟโด
เชฟโดเข้าครัว
อืม แล้วลูก
อืมนี่ครับ
นี่
อ่ะมาถ่ายภาพมายกมายกอย่างนี้โดยกอย่างนี้ถ่ายภาพหน้าปกท่านี้ อ่ะยกโชว์โชว์หันทางนู้น ผัดอะไร
อืมขึ้นอ่ะน้องแง
อ่ะมองทางนู้นมองกล้องนู้น
น้ำ
ผัดงอแง
ตัดน้องแง
ดูครับเอ๊เก่งมาก
มา
ผัดงอแงเนาะ กินเลย
นี่
เป็นไงคุณแม่ฝีมือคุณลูก
อร่อยมาก
อืม นี่เราจะปรุงเพิ่มก็ปรุงได้
อร่อยครับ
แต่กุ้งจะเค็มไปจักหน่อย
กุ้งแห้งเหรอ
อืม
อืม ไป
ใส่กุ้งแห้ง ใส่เต้าหู้ เต้าหู้ก้อนในตู้เย็นน่ะ แล้วครูตั๊กมาพอดีเลย
เต้าหู้พอดี
ได้กินทันร้อนๆ
อืม อืม อืม
นี่ครับเพื่อนๆอืม
อร่อยเนาะ เก่งมากเลย
อืม
มาจุดไฟ อืม แล้วก็แถม เอาเบคอน มาทอดจนกรอบแล้วโรย แล้วผัดด้วยน้ำมันเบคอนทำให้หอมคุณ เพราะว่า ถ้าที่เขาถับผัดตามร้านอ่ะเขาจะแบบกระทะจีนไง ผัดไฟแรงๆแล้วก็ร้อนๆไฟลุกๆอย่างเงี้ย มันจะหอมกระทะไหม้แต่เราทำอย่างนั้นไม่ได้ไง อืม
อืม
อร่อยไหมพี่โด
หรือเพื่อนๆไม่มีเบคอน
น้ำ อืม
จะเอาสูตรเพิ่มเติมอย่างผมก็เป็น กากหมูกรอบก็ได้นะ นี่กินคล้ายๆกินกากหมูเหมือนกันเนาะ อืม อร่อย อร่อย
อร่อยกับพี่โลก
ชื่นใจไหม
อืม
กินฝีมือลูกๆ ก็เพื่อนๆครับทำตามสัญญาแล้ว แต่ว่าครูตั๊กไม่ได้เป็นคนทำนะ
เชฟโด
ครูตั๊กบอกว่ายกให้เชฟอะไร
โด
เชฟโดเก่ง
เชฟโด้ไปดำเนินการ
อืม
แล้ว กะเวลาพอดีเชฟโด้ทำอยู่ กันสองคนกับพ่อแม่กลับมาพอดีพอดี
แม่กลับมา
ก็เพื่อนๆครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เผื่ออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ Autistic Life Skill นะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือครอบครัวไหนมี
วันอะไร
เด็กใน ปกครอง
ความดูแล
หรือเป็นผู้ป่วยออทิสติกเนาะ ก็ ที่ถามกันมาว่าเราสอนลูกยังไงหรือฝึกฝนยังไงก็ ติดตามคลิปช่องโดโด้พาเที่ยวไปนะครับเราก็ ฝึกโดโด้แบบนั้นแบบนี้หรือจะดูย้อนหลังนะ ในช่องโดโด้พาเที่ยวมันมี playlist ชื่อว่า Autistic Life Skill หรือว่าผมตั้งชื่อ playlist ว่า ฝึกเด็กออทิสติกนะลองเข้าไปดู อืม แต่ว่า เราก็สอดแทรกนะในทุกคลิปของช่องโดโด้พาเที่ยวอะ มีโดโด้แล้วก็ สอดแทรก ไปในตัวว่าเราสอนโดโด้ยังไง ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆครับ เจอกันอะไรพี่โดโด้
แล้วกันอะไรพี่โด
เจอกันอะไร เจอกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เลย